บนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวา
ครับ คุณผู้ชม
B A C X สตาร์สตาร์ยิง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 
คุณ คุณ เฮ้ย รายการเริ่มแล้ว
เหรียญหมดพอดีเลยอ่ะ
อ้าวการ์ดรูดนะ
แหมนี่เป็นเกมตู้เก่ารุ่นเก่าเลยเนี่ย
มา เข้าแล้วเข้ารายการแล้วแหมคุณก็
ไหนยังไงอะยังไงอะ มันกำลังมันเลยอ่ะ
ครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับเราก็มาเข้าสู่ ธุรกิจถัดไปของน้องเขานะครับ
ครับผม
วันนี้อยู่ในชื่อธุรกิจ
โอ้ โอ้
อ้าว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 คว้างทิ้งเลยดีกว่า
แพ้อยู่ด้วยพอดีนะครับผม
นั่นไง ธุรกิจชื่อว่าดันเจียนนะครับดันเจียน
ดันเจียน
ดันเจียนไปรู้จักกับน้องที่ทำธุรกิจนี้เลยครับ
เย้
สวัสดีคร
ครับผัมสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมผมชื่อทศพลเจริญพจน์ครับชื่อเล่นชื่อทศครับ
บแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อย ทศพลเจริญพจน์ทศสวัสดีครับทศ
ทศ นี่น้องทศน้องทศสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องทศทำธุรกิจอะไรครับ
เป็นธุรกิจ Third Place สำหรับคนเล่นเกมครับ
Third Place สำหรับคนเล่นเกม
ครับผม
Third Place นี่หมายความว่าอะไรอ่ะทศ
Third place เออเอออธิบาย หน่อย
Third Place มันก็คือสถานที่สถานที่หนึ่งที่ไม่ใช่บ้านเราบ้านเพื่อนหรือบ้านคนอื่นมันมันเป็นสถานที่ที่เอาไว้สำหรับคนมานั่งทำกิจกรรมร่วมกัน
สถานที่ที่เขาไว้นั่งทำอย่างนั้นอ๋อค่ายลูกเสืออย่างนี้สิ
อ๋อ
ใช่ครับ
เป็น Third Place ใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วครับ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ใช้ลูกเสือได้คุณครูเขาบังคับไป
อ๋ออ๋อเอ้า
แต่นี่คือเราตั้งใจไปเอง
ศูนย์เยาวชน
ไม่ใช่
เอ้า
อันนั้นโดนกักว่า
ก็ยังไงก็มันไม่ใช่บ้านเราบ้านเพื่อนแต่เป็นที่ทำมาทำกิจกรรม
เอาคล้ายๆนึกออกแล้วคล้ายๆร้านกาแฟที่เขาไปใช้เวลานั่งอยู่ไม่ใช่บ้านไม่ใช่
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่บ้านไม่ใช่วัดไม่ใช่โรงเรียน
ไม่ใช่ที่ทำงาน อ่าแต่ว่า
ก็เป็นที่ที่แบบชอบไป
ชอบไป
ชอบไปตอนแบบเอ้ยไม่มีอะไรทำไปไปนี่ดีกว่า
ว่าง หรือเอาไปใช้เวลาที่มีเวลาว่างเนี่ยที่นี่
อ๋อ เช่นเช่นผมเช่นอย่างผมมีเวลาว่างผมไปซ้อมดนตรีอ่านบทกวีเพ้นรูป ดูหล่อไหม
ดูหล่อมากดูเป็นศิลปินมาก
จริงๆแม่
จริงๆดูร้านจิ้มจุ่มแถวบ้านนะครับผม
อ๋อก็คือเป็น third place สำหรับคนเล่น
Third Place
ใช่
เกม
คือถ้าถ้าเกิดเป็นคนกลุ่มที่รักการดื่มกาแฟเ
ครับผม
ครับผม
ขาก็จะใช้ร้านกาแฟเป็น Third Place
เป็น third place
แต่นี่ของทศคือคนที่รักการเล่นเกม
ครับ
ก็มาใช้
ใช่ครับ
dungeon เนี่ยเป็น พื้นที่ Third Place ของคนเล่นเกม
third place อ้าวแล้วอย่างนี้มันจะแตกต่างยังไงกับร้านเกมปกติครับน้องทศ
เออร้านเกมที่แบบมอไซค์รับเอ้ยไม่ใช่มอไซค์รับมอไซค์พีโน่จอด
ร้านเกม ไม่ใช่
จอดเรียงกันแล้วก็ลงเข้ามาผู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 เข้าไป
เต็มอ่ะ เออ เออมันมาต่างยังไง
แล้วมันต่างยังไงมันต่างไง
ตัวนั้นเขาเรียกว่าอินเทอร์เน็ตคาเฟ่
อินเทอร์เน็ตคาเฟ่อ่า
อ๋อ
ใช่ครับคือมันเป็นที่แบบว่าเป็น
อ๋อต่างกันที่เรียกต่างกัน
ยังยังไม่อธิบาย
อ๋อไม่ใช่ อ๋อครับครับ
ก็คืออินเทอร์เน็ตคาเฟ่เป็นร้านเกมที่มีคอมพิวเตอร์วางตั้งตั้งตั้งกันเป็นสิบเครื่องใช่ไหมครับแล้วมีคนมาเล่นกันแต่ Third Place ของผมเนี่ยมันเป็นสถานที่ให้มาเล่นเกมด้วยกันคือนำเครื่องเกมมาเล่นกับเพื่อนกลุ่มเพื่อน
ครับผม ครับ อ่า
เป็นสเปซ
อ๋อหมายถึงหมายถึง
เป็น space
เรียกว่าอ่า
หมายถึงเครื่องเกมเครื่องเกมอย่างนี้เลย
ใช่ แบบนี้ครับ
ครับผม
ใช่ครับผม
หรือหรือหรือผมมีเพลย์ผมเอาเพลย์มาวางได้ไหม
ก็ถ้าพี่อยากยกมาก็ได้ครับตามสบายครับ
หรือหรือที่นี่เตรียมไว้ไหมหรือยังไง
เรามีจอทีวีให้ใช้แล้วก็มีเกมให้ถ้าสำหรับคนที่อยากเช่า
โอ
เพราะฉะนั้นมาถึงออกจากบ้านปุ๊บ
้นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
ผมก็ยกเกมเพลย์มาเลย
ครับผม
เปิ๊บมีจอยส่วนตัว
อ่าฮะ
เอามาจอยกัน
ครับผมผมมีเก๋ได้ไหมแล้วก็มีเปิ้ลแล้วก็มีแนนด้วยแต่ไม่มีจอย
ฮะ ทำไมเยอะจังล่ะ
เอามาแบ่งไง
แหม
ก็คือทุกคนเอามาแต่มาใช้พื้นที่ร่วมกัน
เ
มาอยู่กับ
ใช่
ออ
การเล่นเกมอาจจะเล่นเป็นคู่เล่นเดี่ยวเล่นอะไรก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างนี้แรงบันดาลใจที่ได้ครับทำไมถึงคิดจะทำ Third Place สำหรับคนเล่นเกมฮะ
เออ
ก็เพราะว่าคือมันมีปัญหาอย่างที่ว่าคือปัจจุบันเนี่ยเกมหลายๆเกมเนี่ยเหมือนกับว่าเราต้องช่วยกันเล่นเกมเราไม่สามารถเล่นคนเดียวได้
อ๋อต้องช่วยกันเล่น
ก็คือแบบพี่ปุ่นเนี่ยอยากจะมาเล่นเกมใช่ไหมครับแต่ว่าคือเอ้ยนัดกับเพื่อนกันเอามาเล่นด้วยกันกับกับพี่ตองเนี่ย
ครับ ครับผม
จะมาเล่นกันแต่ไปเล่นที่ไหนล่ะไม่อยากเล่นที่บ้านไม่อยากให้มันมาที่บ้าน
ครับผม
เราก็เลยเล่นกันที่นี่
ครับผม
สมมติสมมตินี่เป็นนี่เป็นจอยเกมนี่เป็นเครื่องเกมต้องช่วยกันเล่นใช่ไหม
ครับผม
ใช่ครับผม
อ่าฮะ
อ่าตองตองช่วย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 เล่นช่วยเล่นก่อน
ช่วยอ๋อช่วยเล่นอันนี้
ไม่ใช่ครับคนละเครื่อง
อ๋
อ๋อ
ต้องยกมาคนละเครื่อง
อ
อ๋อ
ก็นึกว่าทำไมต้องแบบเอื้ออาทรกันขนาดนั้นก็คือเรามีพื้นที่ให้
เออทำไมต้องช่วยกันเล่น <laughs> เออ มีพื้นที่ให้
อ่าผมกับท่านหัวหน้าเนี่ยมาปุ๊บอ่าแล้วมาร่วมกันใช้พื้นที่เนี่ยมาเล่นกัน
มาร่วมกัน
ใช่ครับ
ปกติเราก็เล่นกันเอง
เฮ้ยท่านปุดท่านปุดช่วยหน่อยช่วยหน่อยไอ้นี่บุกเข้ามาเฮ้ย
ยิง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 
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
งี้
อ๋อ
เช่นกับเพื่อน
ซึ่งซึ่งซึ่งเราเห็นว่ายังไม่มีพื้นที่แบบนี้
ใช่ครับคือปัญหาปัญหาจริงๆเลยมันเกิดว่าคนที่เล่นเกมเหล่านี้เขา
ที่กับที่เข้ามาแชร์กัน
ครับ
ไม่มีที่ไปสุไป
ไปซุกหัว
เล่นไปเล่น <laughs> ไปที่มาเล่นด้วยกันเพราะว่าคือ
สุมหัว
ถ้าเราไปเล่น third place อย่างอื่นแบบร้านกาแฟอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ครับผม
เราไม่สามารถเสียบปลั๊กได้
อ่า
หรือไม่ถ้าเราเสียบได้คือเราไม่สามารถแบบเสียบได้เยอะจนเขาอาจจะว่าเราได้แล้วเสียงเสียงดังในการเล่นเวลาเล่นเล่นแพ้แบบโยน
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ๋อโวยวาย
อะไรอย่างเงี้ยโวยวาย
อ่าอ่าเอาไว้ไว้อ๋อ
มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเสียงมาจากไอตัวเครื่องแต่เป็นเสียงมาจากการสนทนาพูดคุยโวยวายอย่างนี้
ไม่ใช่ครับ ใช่
อ๋อถ้างั้นหลักๆก็คือเป็นพื้นที่ให้คนมาเล่นเกม
ใช่ครับ
เซตเสียงดังไม่ว่ากันเพราะเล่นเล่นเหมือนกัน
ก็มันเป็นใช่ครับ
มันก็จะมีเสียงเอ้ยอะไรอย่างงู้นเอ้ยยิง
อ๋อ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โดนแล้วโดนอะไรอย่างเงี้ยอ่า
นี่บรรยากาศจะเกิดขึ้นอย่างนี้
ใช่ครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเราเราเราขายพื้นที่นี้ยังไงฮะ
เออ
เราจะเป็น member สำหรับเข้าครับผมเราจะเป็น member ต่อรายปี
อ๋อเป็น member เอ่อยังไงปีละหมื่นหนึ่งได้สิบขวดแล้วก็
ไม่ใช่
ฮะ
นั้น member คาราโอเกะเดี๋ยวเขารู้
ไม่ผมฟังเขามา
โอ้โห
เอออะยังไง member เราขายยังไง
ก็คือเราจะขาย member
ครับผม
ปีละสองพัน
ปีละสองพัน
สองพัน
นี่เราคิดจากอะไรอะปีสองพันถูกไปมาเอาไปเลยปะ เฮ้ยถูกมากเลย
แหม แหมปกติเป็นคนใจหนักอยู่แล้ว
เออ
สองพันนี่คืนเดียวเองปกติ
อ่ะมามาเดี๋ยวเสียบไป
ครับผม
เราได้อะไรบ้าง
การ
member นี้
member เนี่ยสำหรับคนที่เข้ามาสมัคร member เนี่ยคือ
ครับผม
เราจะได้สิทธิพิเศษในการเข้ามาใช้ใน space อย่างหนึ่งละคือถ้าคนที่ไม่เป็น
อ่า
member จะเสียเงินเป็นรายวัน
วันละเท่าไหร่ครับ
วันละร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยบาทรายได้หลักเราไม่ได้มาจากนั้นอย่างเดียวรายได้หลักเรามียังเรายังมีอย่างอื่น
ร้อยหนึ่ง อ๋อ มีอะไรฮะ
third place ของเราอ่ะจะแบ่งเป็นสี่ชั้น
ครับผม
อ่าฮะ
ชั้นแรกอ่ะเราจะเป็น
ดีนะสี่ชั้นนะสามชั้นหมูเลย
ล็อบบี้เป็น <laughs> เราจะเป็นล็อบบี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์ที่สำหรับว่าสำหรับคนที่จะเข้ามาเข้าใช้งาน
ฮะ อ่าล็อบบี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์
แล้วก็ยังมีโซนที่เป็น Exhibit Zone สำหรับคนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเกมต้องการที่จะมา
อ
นี่
เปิด
๋อเช่าพื้นที่
ไงตรงนี้แหละตรงนี้แหละเป็นรายได้อีก
เช่าพื้นที่ขายเกม
อ๋อเปิด
อันหนึ่งละ
ที่นี่
ตัวอะไรอย่างงี้อ๋อแล้ว
ครับผมตัวสินค้า
ใช่
ก็แต่งคอสเพลย์ได้
อ่าได้แน่นอน
มาเออ
ได้
แน่นอน
อ่าอ่าอะไรฮะ
ครับผม แล้วก็จะมี ชั้น สอง ที่เป็นชั้น Play Zone สำหรับคนที่เข้ามานั่งเล่นเกมกันอย่างที่เราพูด
อ่าเป็น play zone อยู่ชั้นสอง
ไปสักครู่หนึ่ง
อ๋อฮะ
ใช่ครับผม
ครับผม
ชั้น สาม ก็จะเป็น Meeting Room
meeting room เอาไว้ทำอะไรฮะ
Meeting Room เนี่ยเป็นสำหรับคนที่ต้องการ private นิดนึง
ครับ
ครับ
ต้องการแบบมามากันเป็นสิบคนแต่แต่ไม่อยากไปยุ่งกับคนอื่น
ก็คือเล่นเล่นเป็นกลุ่ม
เราเข้าไปนั่ง
อ่า
อ๋อ
เช่าที่นี่เล่นได้
เป็นเป็นแก๊งเป็นก๊วนอยู่
อ่ามาเป็น
ใช่ครับเราก็จะ
ตรงนั้น
ก๊วนอ๋ออ๋ออ๋อ
มีมอนิเตอร์ใหญ่ให้สำหรับคนที่ต้องการมา battle กัน
อ๋อน่าสนุกน่าสนุกอ่ามีมีมีอะไร
โอ้ย ใช่ครับชอบ
แล้วแล้ว
อีกมีอะไรอีก
ชอบไอเดีย battle
ชั้นสุดท้ายก็คือเป็น Battle Zone โซนเนี้ยเป็นโซนที่เราจัดขึ้นเหมือนเป็นจัดอีเวนต์ขึ้นมาเหมือนกับว่าคือช่วงเนี้ยจะมีช่วงที่เกมออกแล้วเกม
ครับ ครับ
Street Fighter มาต่อสู้กันเราก็จัดแข่งกันที่นี่เลย
ครับ จัดแข่ง
เป็นทัวร์นาเมนต์ด้วย
แล้วแล้วก็บรรจุคนมาดูได้จัดแข่งเลย
ใช่ครับผมก็มาแข่งกันแล้วก็เข้า
อ๋อ
เข้าไปนั่งบนเวทีมา battle กันตรงนั้นเลย
อ๋อ
ผมนึกเลยนะถ้าชั้นบนเนี่ยเป็นเหมือน hall ขนาดใหญ่เลยก็ได้นะ
ฮะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแบบอ๋อ
รองรับคนรองรับ รองรับเขาเรียกอะไรนะแต่ละทีมก็จะมีแฟนมีกองเชียร์ของตัวเองใช่ไหมแล้วก็มาร่วมกันแจมตรงนี้
อ่าอ่า อือ อ๋อโอ้โหนี่นี่คิดการใหญ่นะเนี่ย
การใหญ่เลย
ผมว่าโอ้โหแล้วแล้วแล้วดันแล้วตัว dungeon เนี่ย
ครับผม
ก็คือจะได้จะได้เงินจากไอ้สมาชิกไม่เท่าไหร่หรอก
ใช่ครับ
แต่ไอ้การเช่าพื้นที่ไอ้การอ่าขายของประกอบ
ใช่ครับ
นะส่วนสนับสนุนส่วนส่วนที่ขายพวกนี้จะเป็น
ครับ
จะเป็นรายได้หลัก
เป็นเป็นตัวหลักของเรา
ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วมีรายได้อย่างอื่นเข้ามาอีกไหมเช่นผมว่าว่าการโฆษณาประชาสัมพันธ์เกมเนี่ยพวกนี้
มีสิเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนเนี่ย Dungeon Black Card เนี่ยอันเนี้ยมันสามารถเปิด black ขวด black ได้ไหม
ไม่ใช่ครับ <laughs>
ไม่ใช่
เปิดเหล้าไง
ผมก็ยังงงเลย คุณ
เนี่ย Black Card
คุณคุณปุดคุณรีบไปจนกระทืบผมก็เลยงง
ผมก็พยายามจะยื่นไป
ไอ้อะไรวะ
Black card เนี่ยสำหรับเป็นตัว main member แต่การ์ดที่เป็นการ์ดขาวๆเนี่ยสำหรับคนที่มาใช้เป็นรายวัน
อ๋อ member นี่เป็นพวก
อ๋อ
dark หน่อย
อ่าล่ะล่ะล่ะ
อ่าพวกนี้ผมว่าเอ๊ะอ่าถามนิดนึงนะน้องทศ
ครับ
ผมมองว่าถ้าผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ย
ครับ
เขาจะมองเรื่องพวกนี้เป็นเป็นแหล่งมั่วสุมหรือเปล่า
เป็นเออตรงนี้ผมว่าสำคัญนะเป็นจุดตายหรือเปล่า
ฮะคือ คือจะกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยมีไอ้เนี่ยไอ้ dungeon เนี่ยดันอะไรเนี่ย
เออ
หลานลูกฉันก็ต้องไปอยู่อย่างนี้เออมันมัน
แล้วไปอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงเป็นวัน
มันเป็นโปรเจกต์ชนิดแบบสีขาวสีเทาหรือสีดำเนี่ยอันเนี้ย
ๆเออ
ออกจะเทานิดหน่อยครับ ไม่ดำไม่ขาว
ยังไงยังไง
ก็คือ
เรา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 ไม่มีเรามีเรามีทางที่จะไม่ให้เด็กเด็กหรือใครมามั่วสุมเยอะๆไหม
เออเออเออ
คือสถานที่ของเราอ่ะคือเด็กน้อยอ่ะเข้าไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าคืออย่างแรกคือ
เด็กน้อยนี่หมายถึงยังไงฮะแบบเบาะ
เด็กอายุประมาณ เจ็ดแปด ขวบหรือสิบกว่าๆต้นๆอย่างเงี้ยครับ
เรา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 จำกัด
จำกัดอายุ
จำกัดอายุเราขึ้นสิบแปดขึ้นไปครับ
อายุ ที่เท่าไหร่
สิบแปดขึ้นไป
สิบแปด up อ๋อสิบแปด
ใช่
up นี่พอที่จะขโมยเงินพ่อแม่มาเป็น
พอพอได้
สมาชิกได้ละ
ไม่ใช่เขาเรียกว่ามีวุฒิภาวะ
ครับ
อ๋อมีวุฒิภาวะแล้วอ๋ออ๋อเออเออสิบแปดขึ้นไป
แล้ว เออ
ใช่ครับ
แล้วเราจำกัดอายุไหมว่าสูงสุดเท่าไหร่
ครับ
สิบแปดถึงแปดสิบ
แปดสิบคือ
เกิน
ขโมยขโมยเงินเบียร์มาได้แล้ว
คือคือเกินนั้นเนี่ยไม่อยากเรียกรถพยาบาล
เดี๋ยวหัวใจวาย
แล้วอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าถ้าถ้าจำกัดอายุคนเข้าใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเราอย่างเปิดเกมเปิดตัวเกมใหม่ๆ
อ่ะ
แล้วเป้าหมายเราอาจจะมี ต่ำกว่า สิบแปด ปี อย่างเช่น สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ อย่างเงี้ยเขาจะเข้ามายังไงอ่ะ
ก็คือถ้าเป็นวันธรรมดาเราจะจำกัดไว้แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เราก็อาจจะไม่จำกัด
อ๋อเสาร์อาทิตย์ได้ทั้งวันทั้งคืน
ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นคือเป็นอายุจำกัดอายุครับ
หรือว่าหรือว่าเฉพาะเป็นโซน หรือว่าเฉพาะเป็นโซนฮะนี่เราเปิดทั้งวันทั้งคืนป่ะ
โซน เราเปิดถึงแค่ห้าทุ่มครับผมเราจะไม่ให้เป็นแบบเปิดที่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ๋อ ก็คือจะไม่จะไม่ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ๋อจะมี
ใช่
ว่า
จะมีเวลาเล่น
ห้าทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มของอีกวันหนึ่ง
อ๋อ ปิดครึ่งชั่วโมงเอง
ครับผม
ธุรกิจนี้น่าสนใจมากเลยนะ
ผมเชื่อว่าคอคอเกมกำลังรออยู่และที่สำคัญ
อ่า จะสร้างที่ไหนยังไงนะ
ใช่ผมว่ามีนักลงทุนหรือแม้แต่นะตอนนี้เจ้าของร้านเกมอินเทอร์เน็ต
อ่า ใช่
ก็น่าจะรอฟังอยู่
ใช่ใช่
อ่า
มีอะไรอยากจะฝากไหม
อ่า
ก็ฝากถึงโครงการใช่ไหมครับ
อ่าโครงการหรือกลุ่ม target ด้วย
ครับผมถึงโครงการหรือกลุ่ม target
ก็คือเนี่ยผม อยากจะให้โครงการเนี่ยเป็นแรงผลักดันสำหรับคนที่ต้องการที่จะดันเกมของประเทศในประเทศไทยให้ประเทศต่างประเทศได้รู้จักมากยิ่งขึ้นประเทศไทยถ้าเป็นในกลุ่มเอเชียเนี่ยคือเป็นประเทศที่เขามองเกี่ยวกับโครงการเกมเนี่ยได้ต่ำมาก
อืม
เราเราแรงลองสิงคโปร์ฮ่องกงอยู่อะผมอยากจะให้ผลักดันให้หลายๆคนเนี่ยดันเกมดัน ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเกมในประเทศไทยให้มันสูงขึ้นใช่ครับ
คือธุรกิจเกม อ๋อ
อื
มุมมองนี้ผมว่าคิดการใหญ่นะ
มโอ้โหเป็น คือคือคือไม่ได้คิดถึงเรื่องเอาประโยชน์เข้าตัวเลยนะมองมองถึงประเทศเลยนะคือคือถ้าเขาไม่ได้ทำประเทศจะเสียหายกว่าเอ๊ะ
ไม่ใช่หรอกเพราะว่ามันมันมันรู้อยู่แล้ว
ถามจริงๆเถอะ
เข้าเข้าตัวแน่นอน
เอ่อน้องทศติดเกมป่ะ
ไม่ติดครับ
อ๋อไม่ติด
ไม่ติดไม่ติดครับ
แต่เลิกยาก
แต่ควรแต่ควรแต่
ใช่แต่ไม่เลิกครับ
เออนี่ไง
แต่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 น้องทศควรติดนะเพราะว่าถ้าน้องทศไปถ้ำกระบอกอ้วกมาเป็นเกมเลยนะ
บอกเลย แต่ผมชอบธุรกิจแบบนี้นะครับมันอาจจะเปลี่ยนมุมมองของผู้ใหญ่หลายๆคนที่มองว่าเอ๊ะนี่มันการเสียเอ่อเวลาไปกับสิ่งที่มันไร้สาระหรือเปล่าหรือมันเป็นธุรกิจที่มันเป็นแหล่งมั่วสุมหรือเปล่าแต่ผมเชื่อนะครับว่าธุรกิจเกมเนี่ยในโลกใบนี้มีมูลค่าทางการตลาดเนี่ยมหาศาล
ครับ อ่า อืมอืม ครับ ผมอยากจะบอกนะครับคุณผู้ชมผมรู้จักพี่คนหนึ่งที่ทำร้านเกมเป็นร้านเกมที่เป็นอินเทอร์เน็ตคาเฟ่อย่างที่น้องทศบอกเนี่ย
ครับผม ครับผม
มีเครื่องเครื่องเกมอยู่สี่ร้อยเครื่อง
โอ้โห
เอ่อเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับผม
เขาทำรายได้ต่อปีเป็นหลักร้อยฮะ
ร้อยบาท
ร้อยล้านนะครับ
นี่คุณผู้ชมดู
ร้อยบาทจะทำทำไมล่ะครับคุณผู้ชม
นี่ขนาดเปิดเล่นเกมเศรษฐีนะครับคอยลูกเต๋ากันเฉยๆนะครับได้ร้อยไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่ฮะ
เกมออนไลน์ทำธุรกิจทำ
เกมออนไลน์เกมออนไลน์ทำธุรกิจ
มูลค่ามหาศาลคุณผู้ชมครับ
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่น้องทศบอกนะครับว่าธุรกิจเกมบ้านเราเนี่ย
ครับผม อ่าฮะ
จริงๆไม่ค่อยมีใครผลักดันเลย
ครับผม
ทั้งที่เกาหลีนะฮะเขาเจริญเติบโตมาช้ากว่าเราแต่เขาผลักดันจนขนาดที่ว่าสร้างเกมเองได้จนเอามาขายคนอื่นเป็นมูลค่าเพิ่ม
ครับผม นี่แหละ ครับผม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว Dungeon
Dungeon
Community Game
ครับผม
Community for Gamer
ครับผม
นี่น่าจะเป็นที่ที่แบบ น่าสนใจอีกหนึ่งธุรกิจ ใครมีเงินสักร้อยล้านครับ มาเลยมาเลยติดต่อ
ติดต่อ ติดต่อทศ
ร่วมทุนกับทศนะครับ เพราะตอนนี้ทศลงทุนไปเท่าไหร่นะแปดแปดร้อย
ครับผม แปดร้อยบาท
สองพัน
สองสองพันล้าน
สองพันบาท
บาท
ปริ้นชาร์ตอันนี้ปริ้นเสื้อปริ้นบอร์ดเนี่ย
<laughs> เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก ๆ เลยครับคุณผู้ชม
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อไปว่าจะมีธุรกิจอะไรที่น่าสนใจอีก
อ่า
ขอบคุณทศมากครั
ขอบคุณคร
ขอบคุณคั
บ
บ
รับ
ปรบมือให้ทศดังๆเลยเยี่ยม้ไปกันเลยครับ
โอ ดันเฮียน
ดันเจีย
อ๋อ